เอาละครับตอนนี้ครับได้รับเกียรติจากหมวกกันน็อกหนึ่งแบรนด์ที่เป็นการเปิดตัวใหม่แต่ว่า background เบื้องหลังของแบรนด์นี้ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะมีอะไรเด็ดๆมาให้เราชาว biker สองล้อครับ
เอาละครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องบอกเลยครับคอยทอครับเขาบอกจะมาที่ผู้แทนจำหน่ายที่เขามีจำหน่ายหมวกที่ถือว่าแรงที่สุดมาแรงที่สุดอยากให้คนที่เป็นผู้แทนจำหน่ายหรือคนขายพูดดีกว่าเพราะว่าถ้าดีจริงแต่ถ้าขายไม่ได้
ลำบาก
ก็ลำบากเพราะฉะนั้นก็ต้องมามาฟังคนขายดีกว่าว่ามั่นใจกับหมวกหรือเปล่า
อ่า
อ่าคราวนี้เราก็พูดถึงหมวกแบรนด์ลิง
อ่าแบรนด์ลิง
ลิงที่ อ่าที่มาเขามีเหมือนมี background นะครับเสี่ยวิทย์ครับเสี่ยวิทย์เสี่ยวิทย์คือสามสองศูนย์ราชพฤกษ์
ได้ครับใช่ครับ สำหรับตัว เอสพีอ่า
ยิ่งใหญ่อลังการเมื่อกี้ tie-in ให้ดูแล้วว่ายิ่งใหญ่มากเดี๋ยวเราจะมาเจาะวันหลังเรามาเจาะกัน
ครับ
คราวนี้เสี่ยวิทย์บอกว่าลิงก์เนี่ยมันมาตั้งแต่อินเด็กคืออยู่ในเครืออินเด็ก
โหท็อปทับต้นตอพี่ก็ต้องอินเด็กอ่ะทุกคนรู้จัก
อ่าอิน อินเด็กไอด
ไอดี
ี อ่า
อาร์ ด
อาร์ ดีโปตอน
ี โปตอน
อ่า
แล้วก็โอ้ยอีกหลายๆแบรนด์
ซึ่งจริงอ่ะถ้าใช้คำว่าอินเด็กเนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์คนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นโรงงาน
ใช่ครับ
คนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผลิตหมวกกันน็อกในเมืองไทยมามากกว่า สามสิบ ปี
ถูกต้อง
แล้วก็สามารถนำแบรนด์ของคนไทยเนี่ยส่งออกที่ต่างประเทศ
ไป ตลาดใช่ครับ
เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกครับกับเรื่องที่ว่าเขาจะทำมาตรฐานอะไรให้เข้าสู่ระดับโลก
อ่าถูกต้อง
แต่มันเป็นเรื่องแปลกที่ว่า เอามาตรฐานระดับโลกมาอยู่ในหมวกที่ราคา หนึ่งพัน ต้น
พันสองพี่ใบนี้พันสอง
ๆพันสอง คราวนี้อ่ะ
พันสอง
เสี่ยวิทย์ครับจาก สามสองศูนย์ เอสที
ครับ
ราชพฤกษ์พูดถึงหมวกใบนี้เลยครับว่าเฮ้ยทำไมคุณถึงมั่นใจที่เอาหมวกเอาหมวกเขามาขายอ่ะ
อ่า
แล้วคิดว่าขายคือสามสองศูนย์จะมีสโลแกนว่าถ้าขายไม่ได้ฉันไม่เอามาขาย
ใครจะเอามาพี่เอามาแล้วมาเก็บไว้
อ่าใช่ ถูกต้องถูกต้องคราวนี้มั่นใจยังไงมั่นใจเรื่องอะไรบ้างครับถึง
ก็อย่างแรกเลยเราต้องเราต้องเกริ่นกันก่อนว่าตัวแบรนด์ลิงเองอะครับเราเห็นแล้วแหละว่ามันมาจากตัวแบรนด์อินเด็กเองแตกแบรนด์ลูกออกมาเนาะ
ครับ ใช่
การที่มันแตกแบรนด์ลูกออกมาเนี่ยมันทำให้เราเห็นเด่นชัดว่า target ของแต่ละกลุ่มตลาดของเขามันแตกต่างกัน
ครับ
อย่างเช่นยกตัวอย่างไปทาง อาร์ ดี
ครับ
อ่าอย่าง อาร์ ดี อย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเน้นในทางอ่า touring
ครับ
อ่าหรือว่าจะมีในส่วนของคลาสสิก
ครับ
อ่าแล้วก็ถ้าเป็นหมวกลิงก์อะครับตรงเนี้ยเราจับตลาดในส่วนของ target ที่ราคาดี
อืม
หนึ่งคือราคาดีสองคือลายสวยสามคือมาตรฐาน
ครับ อืม
อ่าพี่ลองนึกสภาพว่าสังเกตดูว่ามาตรฐานในหมวกกันน็อกที่หลักพันกว่าบาทพี่ได้อะไรมา
ครับ ครับ
แบรนด์ทั่วๆไป หนึ่งแหละก็ได้มอก
อ่าอันนี้ยืนพื้นอันนั้นยืนพื้นต้องมาตรฐานเมืองไทยต้องได้
แน่นอนอยู่แล้ว ถูกต้อง ใช่แต่ลำดับที่ได้อันนี้
ครับ
พี่ได้ในเรื่องของ อี ซี อี มา
อี ซีอี
อ่ะ
ต้องให้ให้เสี่ยวิทย์บอกกับเพื่อนๆครับว่าจริงๆแล้ว อี ซี อี คือมาตรฐานระดับโลก
มาตรฐานระดับโลกมาตรฐานระดับโลกยังไงแม้แต่หมวกกันน็อกแบรนด์ชั้นนำ
ครับ
แบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์อิตาลีแบรนด์ยุโรป
แบรนด์ยุโรปอ่าทั้งหมด
มีผ่านอีซี
ต้องมีต้องมี
อี หมด
อี ซี อี
ใช่ครับแล้วที่ลองนึกสภาพเราไปเปรียบเทียบกับแบรนด์ต่างประเทศ
ครับ
ในราคาหลักหมื่น
อืม
ได้ อี ซี อี
อ่า
แบรนด์ลิงก์ราคาพันสองได้ อีซี
อี ซีอี
อีที่มาตรฐานเทียบเท่ากับแบรนด์
เท่ากับ อ่าก็คือหมวกหลักหมื่นอ่ะมาตรฐานเดียวกัน
ใช่ ใช
ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ผมแปลกใจว่า
่ อ่า
คือคนไทยเรามองข้ามเรื่องคนไทยไปเรื่องแบรนด์คนไทยไปแต่จริงๆแล้วเฮ้ยถ้าเขาทำมาตรฐานเทียบเท่าของเมืองนอกใช้คำนี้เลยนะเทียบเท่าเมืองนอกแล้วเขามาทำราคาให้คนไทยได้ใช้อ่ะแค่พันสองเก้าสิบ
ครับ อ่า อ่า พันสองอ่ะพี่อ่า
เฮ้ยผมมองว่าก็เป็นเรื่องที่เรียกว่า ก็ตกใจ
อ่า
ก็เลยเลยเลยพูดเองไม่ได้
มามามาสอบถามกันเอาอย่างนี้ดีกว่าผมยืนยันให้ด้วยในฐานะที่คนเคยไปโรงงานอินเด็กซ์
เลยเลยคุยกับคนขายเสียวิทย์ดีกว่าครับ อ่า
หนึ่งคือมาตรฐานที่ได้มาเนี่ยไม่ใช่โมเมได้มานะ
ครับ
ไม่ได้โมเมได้มาแน่นอนมาตรฐานที่เขาทดสอบเนี่ยมีทั้งการตกกระแทกห้าจุดแปดจุดซึ่งมันมีรายละเอียด
อ่าคือมาตรฐานของเขา
มันคือมาตรฐานอยู่แล้วในส่วนของชิวหน้าที่จะต้องเปิดปิดจำนวนกี่ครั้งผ่านสภาวะทดสอบในของใช่พี่
ใช่ครับ ครับ อ่า แรงกระชาก ทุกอย่าง
เยอะมาก
คือต้องบอกว่าดอทจะทดสอบแบบหนึ่ง
ใช่
มกของบ้านเราผมพูดเลยมกบ้านเราก็จะทดสอบแบบหนึ่ง่
อ่ามอกบ้านเรา ใช
ในส่วน อี ซี อี ก็จะทดสอบอีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่งซึ่งมาตรฐานมันคือระดับ worldwide นะที่อี
ครับ
ซี อี มาตรฐานที่ทดสอบในไทยกับมาตรฐานที่ทดสอบในเมืองนอก
ครับ
วิธีการทดสอบเหมือนกัน
ครับ
ใช่ครับแล้วก็เราก็ภูมิใจอะเนาะว่าเรามีที่สามารถทดสอบได้เองด้วย
อ่ะคราวนี้
หนึ่งอ่า
คราวนี้เสี่ยวิทย์ครับขายหมวกมาเป็นมากกว่าพันใบหมื่นใบเลยผมว่านะพันสองเก้าสิบพอจับแล้วเนี่ย
อ่า
เสี่ยไม่ใช่คนขายแล้วนะ
อ่ามาถึงใน user ดู
เสี่ย เสี่ยเสี่ยเสี่ยคือคนคนซื้อนะอ่ะเสี่ยคิดว่ายังไงอ่า
อ่าอ่า ก็หนึ่งอย่างเลยที่ที่ผมว่าถ้าถ้าเป็นผมเดินเข้ามานะเห็นเด่นชัดเลยคือลาย
ครับ ครับ อ่าลาย
ลายคือออกแบบเส้นสายลวดลายได้สวย
อืม อ่า
เนื่องด้วยด้วยใช้คำนี้ดีกว่าพี่ว่ามันจริตคนไทยอ่ะ
อ่า
มันก็อาจจะแบบชอบอะไรที่มันแบบเออคล้ายๆแบบเดียวกัน
อ่าก็เป็นอารมณ์นี้
เพราะว่าหนึ่งคือลายอ่ะมันเป็นลายที่โดนคนไทยออกแบบมา
อ่า
มันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเข้าถึงได้ง่ายกว่า
ก็แปลว่าเขาทำการบ้านมาดีเรื่องลวดลายอ่าหนึ่งละ
ถูกต้องอ่าในส่วนของชิวหน้าที่เป็นชิวประหลอด
อ่าหนึ่งละ ครับ
ซึ่งเป็นชิวประหลอดเนี่ยพี่ตัวเนี้ยซึ่งผ่านมาตรฐานมอกแสงผ่านเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
อืม
ไม่ต้องกลัวในส่วนของการจะโดนเรียกโดนโบกอะไรเราไม่ต้องกลัวตรงส่วนนั้น
อ่า
ส่วนของตัวชุดนวมพี่
ครับ
ชุดนวมเนี่ยมาตรฐานค่อนข้างดี
อืม
ดียังไงคืออ่าการระบายอากาศหรือแม้แต่การทำเส้นสายของนวม
ครับ แล้วก็มีเป็น reflect ให้ด้วยนี่พี่เวลาสมมติก้ม
ใช่ครับเป็น reflect ถูกต้อง
ผ่าแสงไฟที่ตามมาข้างหลังจะเห็นตัวรถก็จะเห็นตัวหมวก
ใช่ แล้วก็ระบบ grip lock
อ่า grip lock เป็นแบบนี้
ใช้งานง่ายอยู่แล้ว แน่นอนคุ้นเคยตั้งแต่หมวกแม่บ้านเนาะ
ครับ ครับครับ
อ่า
แล้วก็มีอ่า grip lock
grip lock ใช่ครับอ่าประมาณนี้
ฟองน้ำฟองน้ำฟองน้ำรู้สึก fitting อ่ะ fitting หมวกเรื่องของเข้าไปของซีรีส์หมวกของคนไทยคิดว่า
ก็ คนไทยทำอ่ะพี่ยังไงเขาก็ต้องเอาต้นแบบมาจากการที่คนไทยลองสวมอยู่แล้ว
อ่าโอเค อ่าศีรษะคนไทยเพราะว่ามันจะมีคำถามว่าเฮ้ย อี ซี อี มันยุโรปเปล่าวะแล้วมันจะไปยุโรปนะเว้ยอ่ามันเอเอยุโรป
อ่า อ่า
European fit อ่า
Eurofit อ่า Eurofit ซึ่งจริงๆแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
อี ซี อี เนี่ยมันคือมาตรฐานยุโรปจริงนะแต่มันไม่จำเป็นว่า
อ่า
body ข้างในหรือว่าการ fitting ข้างในจะต้องเป็นแบบยุโรป
อ๋อ
อ่าซึ่งเอาเข้าจริงๆผมมาลองลองดูแล้ว
อ่าอ่าอ่า อืม
ถามว่ารู้สึกยังไงกับหมวกราคาพันสอง
ครับ
ผมว่ามันอยู่ในงบประมาณที่ มาตรฐานที่ได้อะมันมันมาตรฐานมันเกินราคาไปเยอะเลยอะใช้คำนี้ดีกว่า
อืม โอ้โหขนาดคนขายเองผู้แทนจำหน่ายขายเองซึ่งตามลงทุนเองขายหมวกวันละหมื่นกว่าสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นก็ยังมี
เออ สี่หมื่น ผมขายตั้งแต่หลักแบบเก้าร้อยอะพี่แปดร้อยเก้าร้อยจนไปถึงหลักหลักหมื่นกว่า
อ่า อ่าใช่ใช่ ใช่
ผมก็มองว่าเอาเอาเข้าจริงๆหลักพันสองมันก็ไม่ได้แย่นะพี่ใช้คำนี้
เฮ้ยไม่แย่นะได้มาตรฐาน
มันก็ไม่ได้แย่นะ
กระทั่งชิวก็ถูกหลั่กลวดลายน้ำหนัก
ใช น้ำหนักอ่ะใบนี้น้ำหนักเพียงพันห้า
อืม
ซึ่ง อ่าสมัยสักสี่ห้าปีก่อนนะพี่
ครับ
หมวกพันอ่าหมวกที่ราคาพันสองพันห้า
อืม
ผม confirm ได้เลยพันเจ็ดแม่งต้องมี
อ๋อ
<laughs> พันหกพันเจ็ดต้องมีแต่เดี๋ยวนี้พันห้าแต่ผ่าน
อ่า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 ต้องมีต้องมี พันห้า
อี ซี อี
จะผ่าน อี ซี อี
ใช
อ่ามันมันคือเป็นเหตุผลของเรื่องของกระบวนการในการปรับปรับอะไรเนี่ยให้เข้ากันสมเหตุสมผลกับตัวหมวก
่ ใช่เทคโนโลยีในส่วนของการพัฒนาในส่วนของเปลือกหมวกเอยหรือว่าจะเป็นโฟมด้านในเอยผมว่ามันมันมา
มีน้องๆเขาลองได้ใส่ขี่กันยังครับ
ได้ดี ก็มีได้น้องๆได้ไปลองเหมือนกันครับก็ลองดูแล้วถามว่าการเก็บลมก็พอใช้ได้ใช้คำนี้ดีกว่า
อ่า อ่าอ่าอ่า
เราเราจะไปเทียบเทียบเท่ากับแบรนด์ที่ที่
ก็เกินไปก็เกินไปเราเราไม่ได้อวยขนาดนั้นแบบเฮ้ยแม่งดีที่สุดในโลก
มันมันก็เกินไปนะพี่เนาะ ใช่ใช่ ใช่เราก็ไม่ได้บอกนะว่าไทยทำไทยผลิตไทยใช้แม่งคือของดี
อ่าคือ
อ่าถามว่ามันก็
มันสมเหตุสมผลกับราคากับคุณภาพกับ
ใช่ ใช่
กับสิ่งที่เขาให้มาแค่นั้นแหละเหมือนเราซื้อมอไซค์คุณอยากได้มอไซค์ที่ดีที่สุดคุณก็ไปซื้อคันละเป็นล้านดิ
ถูกต้องแต่ สิ่ง มันมัน ถูกพี่แล้วถามว่าคาเมลันดีที่สุดไหมก็อ่าถูกไหม
เออ ก็ reflect นะ ก็เรียก recoil มันก็เยอะเออถูก
ถูกต้องเราก็รู้กันอยู่แต่ถามว่าไอ้สิ่งที่ตัวตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะ
ใช่ใช่
ควรค่าแก่การซื้อ
ผมมองว่ามาถูกจังหวะ
อืมจริงพี่
อ่ะผมก็รู้จริงว่าช่วงนี้เศรษฐกิจเป็นแบบไหน
ใช่
แล้วก็พอไปถึงกระทั่งมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อ่ะ
ใช่
ก็เริ่มขี่มาจากพันซีซี
ใช่
แปดร้อยเจ็ดร้อยหกห้าศูนย์ตอนเนี้ยคลาสสามร้อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะตึงตึงอยู่ตรงนี้ละตึงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถูกครับสกูตเตอร์ด้วย
ใช่เพราะฉะนั้น
ใช่สกูตเตอร์
อ่าหนึ่งเขาเรียกหนึ่งคันใช้ ใช้ในชีวิตประจำวันเหมือนกันถ้าเขาหมวกกันน็อกถ้าเขาใช้ทุกวันจริงๆแล้วหมวกกันน็อกอะไม่ควรมีแค่ใบเดียว
ครับ ถูกครับ
เพราะว่าใส่ทุกวันเรื่องของเชื้อราเรื่องของแล้วต้องถอดนวมเออนวมนวมถอดซักได้ใช่ไหมอ่า
ใช่ เรื่องของกลิ่นนะพี่ถอดซักได้ถอดซักได้
พอช่วงจังหวะเอานวมถอดซัก ถ้าบางคนก็จะซื้ออะไหล่นวม แต่บางคนบอกโอ้ยผมอยากมีหมวกมันหลายๆใบซึ่งมาตรฐาน อี ซี อี
อืม
ราคานี้
เท่านี้
มันสามารถซื้อได้สักสามใบ
เฮ้ยพี่
แล้วคุณใช้ทั้งปีคุณสามารถอันนี้ผมผมไม่รู้ความเห็นส่วนตัวนะผมมองผมมองผมความเห็นส่วนตัว
ถูก อ่าใช่ใช่ คือพี่ลองนึกสภาพว่าการที่เราจะควักควักเงินหมื่นมาซื้อหมวกกันน็อกหนึ่งใบอ่ะ
ครับ ครับครับ
มันก็เป็นจำนวนเงินที่พอสมควรเนาะแล้ว
แล้วไม่แล้วมันจะเป็นแค่ใบเดียวไง
มันจะใช่พี่มันจะเป็นแค่ใบเดียว
แล้วมันจะใส่ทุกวันใส่ทุกวัน
ใช่
มันก็จะทำคือแล้วเอาง่ายพอเอาจริงนะความจริงพอจะมาซักฟองน้ำคุณก็ต้องหยิบหมวกใบละพันมาใส่
อ่า ถูกต้อง
ถูกต้องไหม
จริงๆผมถามผมกล้าบอกเลยนะว่าผมว่าลูกค้าที่ผมมาที่มาที่ร้านผมอ่ะไม่ได้มีหมวกกันน็อกใบเดียว
ใช่
ถามว่าถ้าคนที่มีหมวกกันน็อกหลายๆใบเขาก็มีอีแบบนี้แหละที่ติดไว้
ใช่ใช่ ก็ต้องมีสำรองก็ต้องมี่
ใช
ถึงถึงบอกว่าถ้ามาคุยเรื่องราคานี้ได้มาตรฐานนี้จบ
อ่าแต่ถามว่าเราจะใช้เป็นใบหลักไหมมันก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของลูกค้า
แล้วแล้วแต่ความพึงพอใจผมใช้คำนี้
ใช่แต่ถามว่าด้วยราคาขนาดนี้ได้มาตรฐานขนาดนี้สำหรับผมผม happy นะสำหรับคนขายคนซื้อผมว่า happy เลย
มันมาเจอกันครึ่งทางได้เลยมั่นมันมันพอดีมันพอดีมันอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆครับเกี่ยวกับ
ใช ใช่ ใช่ ก็
หมวก
จริงๆก็ฝากแบรนด์ลิงก์ไว้แล้วกันครับ
อ่าที่สามสองศูนย์นะ
ที่ สามสองศูนย์เอสพีเท่านั้นเท่านั้นใช้คำนี้ใช้คำว่าเท่านั้น
ที่เดียวนะฮะมาที่เดียวเท่านั้นเนี่ยผมชอบผมชอบความตรงไปตรงมาต้องมาจะซื้อลิงก์ต้องมาที่ไหนฮะ
เท่านั้น สามสองศูนย์ เอส พี ครับได้สองสาขานะพี่นะ
ที่ไหนบ้างครับ
ราชพฤกษ์กับวงเวียนใหญ่ครับ
นั่นเนี่ยผมบอกแล้วเราเราไม่ได้อวยหมวกนะเรามาอวยหาสองศูนย์ขอบคุณมากครับเจวิกขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ